สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็อยากที่จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการทุนการศึกษาสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ โดยทุนที่จะมอบให้เนี่ยก็จะเป็นทุนค่าเล่าเรียน และเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ โดยมอบให้ทุนละ 75,000 บาทต่อปีนั่นเองค่ะ มีจำนวนทั้งหมด 40 ทุนด้วยกันเลยนะคะ รวมเป็นมูลค่าทั้งหมดเนี่ย3 ล้านบาท
3 ล้านบาท เป็นโครงการที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะช่วยให้เพื่อน ๆ ที่มีความใฝ่รู้แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพียงแค่เพื่อน ๆ เป็นนักศึกษาปริญญาตรีศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลทุกชั้นปีเลยครับ
โดยทุนของพวกเรานะคะมี 2 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะ คือทุนแบบต่อเนื่องค่ะ ได้รับตั้งแต่ปีการศึกษาที่ 1 จนจบปีการศึกษา และทุนแบบที่ 2 นะคะ คือทุนแบบรายปีค่ะ โดยขอติดต่อรับเอกสารและส่งเอกสารได้ที่งานกิจการนักศึกษาของคณะหรือวิทยาลัยของท่าน และสามารถดาวน์โหลดได้ทาง alumni.mahidol.ac.th ค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลในพระราชูปถัมภ์ 02 108 5330 ครับ หมดเขต 25 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ และสุดท้ายนี้พวกเราขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
MU Alumni และสมาคมศิษย์เก่าของพวกเราด้วยนะครับ
บาย